สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักโบตกแต่งชิ้นงานกันนะคะ เป็นโบขนาดเล็กค่ะ เป็นโบตกแต่งโดยใช้ติดกับเข็มกลัด นำไปกลัดกับชิ้นงานต่างๆได้ หรือจะเป็นแบบเย็บติดกับชิ้นงาน ก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ถ้าติดกับเข็มกลัด เราก็สามารถติดกับกระเป๋า ติดกับถุงผ้า ตกแต่งเสื้อได้หมดเลยนะคะ หรือจะนำไปเย็บติดกับชิ้นงานโดยตรงก็ได้เหมือนกันค่ะ ไหมที่ถักขนาดของไหมต่างกัน งานก็จะออกมาไซส์ต่างกันนะคะอันนี้ถักออกมาแล้วจะได้ขนาดประมาณ สี่ เซนติเมตรค่ะ ถักจากไหม Memory นะ เส้นประมาณ ยี่สิบ ค่ะ เข็มถักใช้ หนึ่งจุดแปด อุปกรณ์อย่างอื่นก็จะมีเข็มกลัดเข็มสอย กรรไกรค่ะอย่างตัวสีชมพูนี้จะเล็กกว่าเขาเพื่อนนะคะ เพราะว่าไหมเขาจะเส้นเล็กค่ะ วิธีติดกับชิ้นงานเราก็เหลือปลายไหมไว้ แล้วมาเย็บติดโดยการสอยนะคะ ใช้ไหมอะไรถักก็ได้นะคะ ขนาดก็จะออกมาแตกต่างกันไป อยู่ที่ขนาดของเข็ม ขนาดของไหม และน้ำหนักมือด้วยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เราจะเหลือปลายไหมไว้ด้วยนะคะ เริ่มจากการนำเข็มมาถักโซ่ค่ะ สองครั้ง นับตั้งแต่โซ่แรกนี้เลยนะ แล้วจิ้มเข็มย้อนกลับมาที่โซ่หลักแรกค่ะ ควักไหมลอดผ่านห่วงแรกออกมา แล้วควักไหมลอดผ่านสองห่วงออกมาค่ะ จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะมีหนึ่งห่วงนะ ตรงด้านขวาตรงนี้ค่ะ ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะจิ้มเข็มผ่านห่วงนี้เข้าไปนะคะ โดยการกลับชิ้นงาน จิ้มเข็ม ผ่านห่วงนี้ค่ะ ควักไหม ลอดผ่านหนึ่งห่วงก่อน แล้วเกี่ยวไหม ลอดผ่านอีกสองห่วงค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสองห่วงด้านขวาล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้มเข็ม ผ่านสองห่วงนี้เข้าไปค่ะ กลับชิ้นงาน พลิกขึ้นด้านบนนะ เกี่ยวไหมลอดผ่านสองห่วงมา แล้วเกี่ยวไหมลอดผ่านอีกสองห่วงค่ะ เราก็จะทำซ้ำแบบนี้นะ โดยการจิ้มเข็ม ลอดผ่านสองห่วงด้านขวาล่าง กลับชิ้นงานขึ้นด้านบน เกี่ยวไหม ผ่านสองห่วงแรกก่อน แล้วเกี่ยวไหม ผ่านอีกสองห่วงค่ะ ถักหลวมๆสบายมือ ถักไม่ต้องแน่นมากนะคะ ถักซ้ำไปแบบนี้จนได้ความยาวที่ต้องการนะ ตรงนี้จะถักอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ในการถักลายนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายคล้องแมส เชือกผูกถุงถัก สายหิ้ว ถุงใส่ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่จะ diy เลยนะ เดี๋ยวขอลัดคลิปไปที่ความยาวที่เราต้องการเลยค่ะ ตรงนี้ถักมาได้ สิบห้า เซนติเมตรแล้ว มาดูลายกันชัดๆค่ะ ลายที่ถักออกมาก็จะได้ลายแบบนี้นะ ไหมจะเป็นไหมสีเหลือบค่ะ งานก็จะออกมามีลวดลายสวยงามนะคะ ได้ความยาวที่ต้องการแล้วถักโซ่หนึ่งครั้งเพื่อล็อกงาน ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เหลือปลายไหมไว้ยาวนิดนึงนะ แล้วเราใช้เข็มสอยช่วยในการประกอบชิ้นงานให้เป็นโบนะ เริ่มจากเก็บปลายไหม เกี่ยวเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นลายของงานนะ จะเข้ามาประมาณ แปด ลายค่ะ ก็คือประมาณ สองจุดห้า เซนนะ ให้ปลายไหมเขาเลื่อนเข้ามาอยู่ข้างใน ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ทั้งสองข้างนะคะ ดูงานให้เขาอยู่ในฝั่งเดียวกันนะ ตอนที่เราเก็บปลายไหมค่ะด้านนี้ก็เข้ามาประมาณ แปด ห่วง ความยาวประมาณ สองจุดห้า เซนเท่ากันนะ แล้วจิ้มเข็มไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทำสองข้างเหมือนกันนะคะดูสายเขาอย่าให้เขาพลิ้วนะ แล้วมาประกบปลายค่ะ ให้เขาไขว้กันแบบนี้ จิ้มเข็มเพื่อจะเย็บให้เขาติดกันทั้งสองเส้นค่ะ เย็บให้แน่ใจว่างานเขาติดกันนะ แล้วจิ้มเข็มค่ะ ไปด้านบนของงาน โดยให้เขาเข้าที่กึ่งกลางของชิ้นงานนะคะ ดึงลงมา เขาจะได้มาเป็นโบพอดีค่ะ แล้วเย็บ ให้เขาติดกันทั้งสามเส้น เส้นที่เป็นโบกับเส้นที่เป็นด้านล่างของโบค่ะ ด้านบนก็เย็บอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เขาติดกันตอนนี้งานเขาติดกันเป็นโบเรียบร้อยแล้วนะ แต่เรามัดปลายไหมนิดนึงค่ะ เขาจะได้ไม่หลุดนะ มัดสักสองรอบก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเราก็พันตรงกลางของโบสัก สามสี่ รอบนะคะ แล้วแต่ใครชอบความหนาแค่ไหน แล้วเราก็มัดงานเลยค่ะก็จะได้งานลักษณะนี้ออกมา จากนั้นถ้าใครจะติดกับเข็มกลัดนะคะ ก็ใช้เข็มสอยช่วยในการเย็บให้เขาติดกัน งานก็จะไม่หลุดง่ายนะ ตรงนี้เราใช้เข็มสอย สอยเลยค่ะ แต่ถ้าจะไปติดตกแต่งกับชิ้นงานอื่น เราก็ใช้เข็มสอย สอยโบให้ติดกับชิ้นงานหลักได้เลยค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บนะคะ ให้ติดกับเข็มกลัด เราก็เย็บธรรมดาเลยค่ะ ล็อกให้เข็มกลัดเขาติดกับชิ้นงาน ดูเส้นด้ายให้เขาเรียงตัวกันสวยๆนะ ดูว่าสวยงามแล้ว เราก็ล็อกปลายไหม แล้วแอบซ่อนปลายไหมเข้าไปในชิ้นงานได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนักถักนำไป diy ต่อยอด เพื่อนำไปตกแต่งกับชิ้นงาน สร้างมูลค่าให้กับชิ้นงานได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ